สวัสดี FC ต่างประเทศและ FC ทั่วโลกและ FC ในช่อง มาทานข้าวเม่านึ่งนะคะ ใส่กะทิสดใส่งาใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ อันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอุบลเลยนะคะ FC จังหวัดอุบลส่งให้ครัวไทยนะคะ ครัวไทยเลยไปนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่กะทิสดนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำซิแล้วก็ใส่งานะคะโรยน่าทานมากนะคะ เป็นงาขาวเป็นอาหารสุขภาพนะคะ ขอ FC มาทานกับครัวไทยนะคะ นานๆจะมีข้าวเม่าทานเสียทีค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ FC มาทานกับครัวไทยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ใส่น้ำตาลนิดเดียวค่ะ แค่นั้นแล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งสัก15 นาทีก็สุกแล้วนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ อันนี้เป็นอาหารของครัวไทยช่วงเย็นนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ FC มาทานกับครัวไทยนะคะ FC ต่างประเทศและ FC ในช่องมาทานกับครัวไทยค่ะ อร่อยเลยนะคะ ข้าวเม่าใส่งา เห็นไหมคะ ใส่กะทิสดน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยไม่สะดวกครัวไทยไปอยู่หอพักนะคะ ไม่ได้ใช้กระทะเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ อาหารอร่อยอร่อยอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ FC ต่างประเทศและ FC ในช่องมาทานกันนะคะข้าวเม่านึ่งนะคะ ใส่กะทิสดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ FC ต่างประเทศและ FC ในช่อง มาทานกับครัวไทยนะคะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ ช่วงนี้ครัวไทยอยู่หอพักก็ไม่สะดวกนิดหน่อยขอโทษ FC ด้วยนะคะ ไม่ได้นึ่งให้ดูนะคะ ทุกคนก็นึ่งเป็นกันหมดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ มาทานข้าวเม่านึ่งกันค่ะ ใส่งา ใส่นม เอ้ยใส่กะทิสดนะคะ ขอโทษนะคะ